มหาวิทยาลัยนเรศวร สถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกในประเทศ นำร่องเส้นทางการศึกษาของประเทศไทย จับมือกับสี่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศพม่า เน้นสร้างความสัมพันธ์ สร้างโอกาส ด้านการค้า การลงทุนของทั้งสองประเทศ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจินต์จินายน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวร กล่าวว่า บทบาทของสถาบันอุดมศึกษาของไทย ต้องเร่งตื่นตัวกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มหาวิทยาลัยนเรศวร จึงต้องเป็นผู้นำด้านการศึกษาไทย ในการบุกเบิกเส้นทางการศึกษาแห่งแรกของประเทศ ที่จะผนึกกำลังกับสี่มหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศพม่า เพื่อพัฒนาความรู้ การวิจัยร่วมกัน ตลอดจนแลกเปลี่ยนบุคลากรด้านการศึกษาซึ่งกันและกัน ในการพัฒนาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพราะมหาวิทยาลัยนเรศวร ตั้งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นจังหวัดสี่แยกอินโดจีน และเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศไทย ในด้านศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง ภายใต้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ในโครงการถนนสายเศรษฐกิจตะวันออก ตะวันตก ย่างกุ้ง ตาก พิษณุโลก ขอนแก่น สวรรณเขต ดานัง และโครงการถนนสายเศรษฐกิจเหนือ คุนหมิงกรุงเทพ ซึ่งทั้งสองโครงการมีจุดตัดเส้นทางในประเทศไทย ที่จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนเรศวร ยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับนิสิตจากประเทศพม่าจำนวน สิบเอ็ด ทุนการศึกษา ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก โดยผ่านการคัดเลือกจากสถานทูตพม่าประจำประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีด้านภาษาพม่ามากกว่า สิบ ปี ซึ่งนิสิตที่จบการศึกษาด้านภาษาพม่าได้รับการตอบรับจากตลาดงานเป็นอย่างดี โดยนิสิตที่จบไปได้งานทำทุกคน และศูนย์พม่าศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวร ยังเป็นศูนย์พม่าศึกษาแห่งแรกของประเทศ เพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน อีกทั้งมหาวิทยาลัยนเรศวรยังได้เปิดการเรียนการสอนด้านโลจิสติกส์ เพื่อรองรับยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประเทศ และจังหวัดพิษณุโลกในการเป็นสี่แยกอินโดจีน เนื่องจากจังหวัดพิษณุโลกมีทำเลเหมาะแก่การเป็นศูนย์กลางการขนส่ง เป็นจุดพักรถของรถบรรทุก และรถไฟความเร็วสูง ภายในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยนเรศวร พร้อมแล้วที่จะเป็นสถาบันอุดมศึกษาของไทยแห่งแรกของประเทศ ที่จะใช้การศึกษานำร่องเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดการค้า การลงทุน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า ในการเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในวันข้างหน้า